สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนผู้ติดตาม สุดดาวพี่น้อง สุดดาว วี ไอ พี ดาว อเมริกาดาวสตาร์ดาวโจรพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็ได้สามดาวอยู่พี่น้องสี่ดาว สี่ดาวเลยเข้าสามลูดพี่น้องเข้าสามลูด เขาอยู่สองดาวแต่แห่งได้สามลูด สี่ดาวมาสามลูดก็ถือว่าเดินดีเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ ไป ได้ดี ดีใจนำพี่น้องยังมีกำไรกำนั่นอยู่พ่อเลย ค่าประตูค่า พักไปตลาดค่ารถค่ารีบลูกเต่าไปโรงเรียนค่าขนมลูกค่าขนมหลานเนาะพี่น้องเนาะ ไปเกินเคืองอยู่ คันได้สองสองอันจังอยู่โตได้สองลูดกัน คันได้สามจังสี่กับว่าไปเกิน อันที่สามมันละอันเป็นกำไร อันไปทอกันนี่คันไปอันที่สามอันเขามา คันอันเขาจัดหลายๆก็ได้เกินหลายนะพี่น้องคันจัดทอกันก็ได้ ตกกำไรอันนั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ สุดดาว สุดดาวเดินดีอยู่พี่น้องไปแล้วสุด ลาวสามัคคีปล่อยไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อลงว่าว่าลาวประตูใจอยู่ <laughs> ค่ำนึงอยู่เขาว่าเป็นหยังดอกเบื้องหน้าพิมพ์เอาพี่น้อง เบื้องหน้าจอพิมพ์ว่าจังไดเอาวันนี้พี่ไปเบื้อง สุดดาวน้ำกันพี่น้อง เด้อพี่น้องบ้านนี้ เอฟ ซี สุขุสุคน ผู้ติดตามสุดดาว ดาว วี ไอ พี มาต้องหมดแล้วพี่น้องเมื่อวานนี่เขียนวันที่สามเขียนผิดมือ ธรรมดาต้องเป็นวันที่สี่แมันวะ เขียนผิดวันลงวันผิดพี่น้องขออภัยก็ว่าเป็นหยังดอกเบิ้ง เบิ้งเอาพี่น้องมือนี้จังลงบ่ผิดมือนี้ลงวันที่ห้านั่นละ เพราะมันเป็นวันที่ห้าแล้วก็ออกมันบ่ วันนี้วันที่สี่ได้ลงวันที่ห้าเมื่อวานนี่ วันที่สี่ก็มื้อเช้านี่ไหม สุดดาว วี ไอ พี ก็ได้สามลูดพี่น้อง เอาก่อนสิไปเบิ้งของวันที่ห้าก็ไปเบิ้งเบิ้งที่ วันที่สี่ที่ผ่านมาก็นะวันที่สี่กันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดาวสุดดาว วี ไอ พี หลุดไป ดาวอเมริกาก็หลุดไป ดาวสตาร์ มาดาวสตาร์ เด่น เก้าล่องแปดเขาได้ทั้งเก้าทั้งแปดแล้วพี่น้องแต่ยังบ่กอดกันได้เจ็ดแปดหลุด กับเก้าหนึ่งหลุด มาดาวโจร คู่วิ่งเด่นหนึ่ง ร่องสองเข่าสองพี่น้องได้สองสามหลุด ก็ได้สามหลุดเนาะพี่น้องเนาะเข่าสามหลุดก็ถือว่าผ่านเอาพี่น้องบานนี้มาเบิ้งของวันที่หา โอ้หลายใหญ่ห่าง ของวันที่หาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตัวใด สิมางามบ่วันที่หา สิเก่งวะ ดาว วี ไอ พี วันที่ห้ากันยาสองพันห้าร้อย หกสิบแปดพี่น้องจับคู่ เอาเกี่ยวปากกาแดงลงอีกด้วย จับคู่ สามสี่ สามสี่ ห้าสี่ ห้าหก วิ่ง วิ่ง ห้าหก ห้าหกวิ่ง กลมห้าหก ล่องหาสี่ ล่องสามสี่ คู่วิ่งเด่นหกล่องหา ดาวอเมริกา ดาวอเมริกา นี่ ริ อเมริกา อเมริกาจับคู่ สี่ห้า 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 ห้าหก ห้าแปด วิ่ง ห้าแปดวิ่ง ห้าแปดวิ่ง ห้าแปดกลม หกห้าหกร่อง สี่ห้าร่อง คู่วิ่งเด่นห้า ร่องแปด ดาวสตาร์ ดาวสตาร์ จับคู่ สองสาม สองสาม สามเก้า เก้าศูนย์ วิ่ง เก้าศูนย์ วิ่งเก้าศูนย์ กลมเก้าศูนย์ ร่องสามเก้า ร่องสองสาม คู่วิ่งเด่นเก้า ร่องศูนย์ ดาวโจน ดาวโจนส์ จับคู่ ห้าหก ห้าสี่ สามสี่ วิ่ง สามสี่ สามสี่วิ่ง สามสี่กลม ห้าสี่ร่อง หกห้าร่อง คู่วิ่ง เด่นสี่ร่องสาม กลุ่ม อืม บวก สี่สามศูนย์ โทรก็ได้เด้อพี่น้องเบอร์นี่ เขามาเป็นกลุ่มก็ได้สมัครกลุ่มมาก็ได้ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกัน มือแรง สี่ทุ่มครึ่งพอดีพี่น้องเพิ่นว่าหกทุ่มแม่ว่ามันสี่ทุ่ม หกทุ่มครึ่งเริ่มสายพี่น้องเด็ก ห้ายามมีการพี่น้องเอ้ยอดเอาผู้เบิ่งผู้ติดตามเนาะ มีผู้ติดตามอยู่ เพิ่นส่งมาให้ยังสั่นก็ต้องเอาไปให้เพิ่นจัดให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมีเวลาทำงานเวลากลางคืน ดาว วี ไอ พี วันที่ห้ากันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ สามสี่ ห้าสี่ห้าหกวิ่งห้าหกกลมห้าหก ล่องสามสี่ล่องหาสี่คู่วิ่งเด่นหกล่องหา ดาวอเมริกา สี่ห้า ห้าหก ห้าแปด วิ่งหาแปดกลมหาแปดล่อง สี่หาล่องหาหกคู่วิ่ง เด่นหาล่องแปด ดาวสตาร์สองสาม สามเก้าเก้าศูนย์วิ่งเก้าศูนย์กลมเก้าศูนย์ล่องสองสามล่องสามเก้า คู่วิ่งเด่นเก้าล่องศูนย์ดาวโจน ห้าหกห้าสี่สามสี่ วิ่งสามสี่กลมสามสี่ล่องหาหกล่องหาสี่ คู่วิ่งเด่นสี่ล่องสามเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ เอาส้นกล่องเจ้าของพี่น้อง โทษโทษส้นกล่องส้นกล่อง ให้โชคดีโชคโชคมันหมันเด้อพี่น้องเด้อ ให้เงินน้องท่องไหลกันสุขูสุคนพี่น้อง พอได้เราให้ได้จะสกตลับ ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง วันที่หก จังพอกันอีกเทียหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี